สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ รับชมครับ ผมเจอเห็ด ที่มันแปลกประหลาดครับมันมีไฟแสงสว่าง ตอนกลางคืนครับ ผมเลยเก็บมาดูครับ มันเป็นไปได้ไงฮะ มันเป็นเรื่องแปลกครับ นี่หรือที่เขาเรียกเห็ดตาแมวเห็ดตาแมวครับ อันนี้ดอกใหญ่ครับ ดูดู มีลำต้นมีหมวก หมวกเห็ดครับ ไอ้ไอ้ส่วน สามสี่ดอกนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ในที่มืดนะครับ ลองลองเปรียบเทียบดูว่ามัน จะมีแสงสว่างเหมือนหิ่งห้อยไหม มันแปลกมากครับ มันแสงเกิดจากอะไรกันแน่ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ในที่มืดนะครับ ทดทดสอบ ว่าเป็นเห็ดตาแมวหรือเปล่า นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในที่มืดนะครับ อันนี้ดอกใหญ่ ส่วน ที่เห็นเล็กๆนี่คือดอกที่ดอกเล็กครับ แสงมันสวยครับ เหมือนหิ่งห้อยเลยครับ เห็ดมหัศจรรย์ มีแสงตอนกลางคืนครับ โอ้โห อันนี้หนึ่งสองสามสี่ครับครบ